สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ เข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซี ในรอบของเดือนกุมภาพันธ์ปี 64 นะคะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เรามาเปิดไพ่ไปพร้อมกันเลยค่ะ ดวงชะตาของชาวราศีมังกรนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็จะเป็นดังนี้ค่ะ ใบที่1นะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเกี่ยวกับด้านการงานหรือว่าการเรียนธุรกิจนะคะ เป็น5ไม้เท้าเนาะ เป็นตัวไม้เท้านะคะที่ ต่อสู้กับมังกรช่วงนี้นะคะ ก็จะมีเหตุการณ์ที่ต้องห้ำหั่นต่อสู้กันมากมายนะ ฟาดฟันกันสักระยะหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับคู่แข่ง ในทุกๆด้านเลย ช่วงนี้จะเหนื่อยจะหนักนะคะ ขอให้ท่าน จงอย่าใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งนะ เพราะว่ามันจะเกิดความรุนแรงได้นะคะ ไพ่ใบ5ไม้เท้านะคะ ใบที่2นะคะ เป็นเหตุการณ์รอบๆตัวสถานการณ์ทั่วไป 8ถ้วย ไพ่8ถ้วยตัวนี้นะคะ ก็จะหมายถึงความที่ รู้สึกเหงา เศร้าเดียวดายนะคะ คู่กันเลยกับใบที่3นะคะ เป็นสิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวังเนาะ เป็นด้านครอบครัวคนรักเหมือนกันเนาะ พยากรณ์พร้อมกันเลยนะคะ อารมณ์เศร้าเหงาเดียวดาย รู้สึกว่า อยู่คนเดียวบนโลกนะคะ แต่ความรักที่มันมีนะตอนนี้มันมีเยอะนะ เหมือนคุณน่ะจะยังเจ้าชู้อยู่ มันเหมือนเลือกไม่ถูกเลยอ่ะ อาจจะได้อยู่คนเดียวนะ ระวังนะคะ ระวังแบบ อย่าเลือกเยอะนะคะ มีเกณฑ์นะคะได้ไกลจากครอบครัว หรือคนรักอาจจะเป็นด้านการงานหรือว่าการเรียนนะคะ ยังนึกถึงสิ่งเก่าๆที่ผ่านมานะ ยังตัดใจไม่ได้ ยังมีความอาลัยอาวรณ์อยู่นะคะ ใบที่4นะคะ เป็นพื้นฐานที่ส่งเสริมดวง หยิบได้เป็นพระราชานั่งอยู่บนบัลลังก์นะคะ ก็ถือไม้เท้านะ มีท่าทีหงุดหงิดนะคะ อยากลุกออกจากที่เดิม อยากไปนะ แต่ช่วงนี้ก็ยังไปไม่ได้นะคะ ยังไปไม่ได้นะ เพราะว่ามันยังมีห่วง มีเขาเรียกว่า มีอะไรที่ รอให้คุณทำและคุณก็จะพบเจอสิ่งที่ตื่นเต้นท้าทายนะ คุณเป็นคนที่ไม่เหมาะกับการลงมือทำ เหมาะเป็นคนคิด เพราะว่าทำแล้วมันจะเบื่อง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นนะ ถ้าเรามีความคิดสร้างสรรค์มีไอเดียต่างๆเนาะ ก็อาจจะให้ทีมของเรานะคะ เป็นคนที่ลงมือทำก็ได้นะคะ ใบที่5นะคะ เป็นพื้นฐานส่งเสริมหรือว่าสิ่งที่ช่วยเหลือนะคะ หยิบได้เป็นไพ่6เหรียญนะคะ ไพ่6เหรียญนี้อาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือด้านการเงินนะคะ ถ้าท่านมีอยู่แล้วเนี่ย ท่านก็อาจจะช่วยเขา เพราะว่าท่านเป็นคนที่ขี้สงสารนะคะ เป็นคนที่ขี้สงสาร ถ้ามีใครเข้ามา ถ้าเราพอช่วยได้ ท่านก็จะช่วยไป แต่ให้ระมัดระวังนะคะ เรื่องการใช้จ่ายของตัวเอง เพราะเมื่อท่านน่ะมีเงินอยู่ในกระเป๋าแล้วอ่ะ คือมันจะใช้จ่ายแบบ มือเปิบมากเลยนะคะ ใจใหญ่อยากได้อะไรก็ซื้อ ไม่ได้นึกคิดหาว่ามันจำเป็นไหม ก็ระมัดระวังการใช้จ่ายของตัวเองด้วยนะคะ ใบที่6นะคะ เป็นเหตุการณ์ในอนาคต ใบที่7เป็นตัวปัญหาสิ่งที่เราสงสัย นี่2ใบนี้จะพยากรณ์พร้อมกันนะคะ ก็ ช่วงนี้นะคะ ด้านความรักครอบครัวก็อาจจะมีเกณฑ์นะคะ ได้พบเพื่อนหรือกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ก็จะมีคนที่ อยู่ใกล้ๆท่านนี่แหละแอบรู้สึกดีด้วยโดยที่ท่านไม่รู้ตัวนะคะ ส่วนใบนี้นะคะ เป็นราชินีนะคะ นั่งอยู่บนบัลลังก์ยังมีความคิดหวาดระแวงนะคะ มีความที่น้อยใจเนาะ คือไม่กล้าพูดความรู้สึกของตัวเองให้คนในครอบครัวรู้นะคะ ถ้าเราไม่พูดเขาก็ไม่รู้ความในใจของเรานะ บางท่านนะ อาจจะแอบร้องไห้คนเดียว เพราะรู้สึกว่าน้อยใจนะคะ คือเก็บกดนะ ไม่อยากให้ทุกคนนะคะ เก็บกดเนาะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ อยากให้เปิดใจคุยกันจะดีกว่านะคะ ใบที่8นะคะ สิ่งที่ช่วยเหลือส่งเสริมภายนอกจากคนรอบข้าง หยิบได้อัศวินนะคะ อัศวินถือดาบนะ ช่วงนี้ อริหรือคนที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามเราจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้นำมาซึ่งชัยชนะ ขอให้ท่านนะ อย่างที่บอก อย่ากล้าบ้าดีเดือดเยอะ ให้ ลดความอารมณ์ร้อนนะลงมานิดนึงนะคะ ช่วงนี้นะ ตัวท่านนะอย่าแข็งกร้าว อย่าตรงจนเกินไปนะคะ มีอะไรให้ใช้สติปัญญาและความรอบคอบให้มากๆเนาะ ไม่งั้นมันจะเกิดความเสียหายตามหลังนะคะ ใบที่9นะคะเป็นความคิดภายในใจ หยิบได้เป็นเด็กนะคะถือไม้เท้าด้านการงานและการเรียนนะคะช่วงนี้อย่างที่บอกไปก็อาจจะมีเกณฑ์นะคะได้ไกลจากภูมิลำเนาบ้านเกิดนะคะไกลจากบุตรหลานหรือว่าไกลจากพ่อแม่นะคะเพื่อที่จะไปเรียนนะช่วงนี้นะคะก็อาจจะมีเกณฑ์นะคะได้รับข่าวดีด้วยนะคะตัวท่านที่อาจจะไปสอบไว้หรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะได้รับข่าวดีที่ท่านนะคะพึงพอใจกับข่าวนั้นนะคะใบที่10นะคะเป็น เหตุการณ์สรุปเนาะหยิบได้เป็นไพ่ The Fool นะคะ ไพ่ The Fool ตัวนี้เขาบอกว่าก็จะได้พบการผจญภัยหรือว่าสิ่งที่ตื่นเต้นท้าทายนะคะเหมือนกับเด็กออกไป ผจญภัยหรือเผชิญโลกภายนอกนะคะมีเกณฑ์ได้เดินทางไปประสานงานหรือไปเรียนนะคะท่านที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางอะไรต่างๆชีวิตก็จะ ดีนะคะหรือมีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวพักผ่อนตามที่เราต้องการชีวิตช่วงนี้ของท่านนะคะต้องการ อิสระ ต้องการสิ่งที่ไม่ต้องมีใครมาบังคับอยากเป็นตัวของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะได้เป็นแบบนั้นแต่ว่าความตื่นเต้นท้าทายนะรอคุณอยู่นะคะอีกประการหนึ่งอย่างที่บอกถ้าเป็นความรักนะก็จะเป็นนักรักเหมือนคนเจ้าชู้นะคะคนที่มีครอบครัวแล้วก็เหมือนกันจะแอบเจ้าชู้แอบลันลานะคะจะสรุปนะคะดวงชะตาของชาวราศีมังกรในเดือนกุมภาพันธ์นะด้านการงานนะคะช่วงนี้ทั้งต่อคู่ต่อสู้คู่แข่งนะคะจะทำทุกวิถีทางซึ่งนำมาซึ่งชัยชนะขอให้ท่านนะคะให้ใช้สติปัญญาความคิดรอบคอบแล้วก็ความใจเย็นเพิ่มขึ้นมานะคะไม่งั้นการงานจะพังแน่ๆนะคะมีสิ่งที่ตื่นเต้นท้าทายรอคุณอยู่นะคะอาจจะมีเกณฑ์ได้ ไกลนะคะหรือเดินทางประสานงานหรือไปเรียนนะคะแต่ท่านน่ะถ้าลงมือทำแล้วทำอะไรไม่ได้นานเป็นคนที่ขี้เบื่อ นะคะ ด้านการเงินในเดือนนี้นะก็จะมีคนที่เข้ามาขอความช่วยเหลือด้านการเงินจากท่านนะคะถ้าท่าน ท่านเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอยู่แล้วอ่ะคือถ้าเรามีเราก็จะช่วยเขาไปนะคะท่านที่เป็นเจ้าหนี้ก็มีเกณฑ์นะที่คนจะเอาเงินมาใช้คืนเรานะคะหรืออีกประการหนึ่งเกี่ยวกับ ถ้ามันมีเงินเยอะแล้วอ่ะให้ระมัดระวังนะคะการจับจ่ายใช้สอยของตัวเองเพราะเป็นคนที่ใช้เงินไม่ค่อยคิดอะไรอยากได้อะไรก็ซื้อไปเลยนะคะ ด้านความรักความรัก ครอบครัวในเดือนนี้นะคะก็มีเกณฑ์ได้ไกลกันนอกจากคนรักนะคะอาจจะเป็นชั่วคราวนะไม่ได้นานเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ จะได้พบเจอเพื่อนใหม่ที่ดีอยู่นะแล้วก็มีอารมณ์ที่ ภาวะที่แอบน้อยใจที่เครียดนะคะ โดยส่วนตัวแล้วเดือนนี้นะคุณนะรู้สึกว่าจะมีความรักเข้ามา เยอะนะคะท่านที่ยังไม่ได้มีคู่เป็นตัวเป็นตนนะแอบเจ้าชู้แอบลันลานะคะคนที่มีคู่แล้วอ่ะ ก็แอบเนียนโสดไปนะคะด้านสุขภาพเนาะก็ไม่ได้มีอะไรมากอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติดีนะคะก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้กับชาวราศีมังกรในเดือนกุมภานะคะขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคนะคะขอให้พบเจอแต่เรื่องดีๆค่ะสวัสดีค่ะ